สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนจากโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงาน เรื่อง สืบสานตำนานธงผะเหวดบุญเดือนสี่ ประเพณีเมืองร้อยเอ็ดค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้
หนึ่ง เพื่อศึกษาประวัติพัฒนาการของธงผะเหวดตามขั้นตอนวิธีการทางประวัติศาสตร์
สอง เพื่อศึกษาการส่งเสริมสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม ความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นชาติไทย
สาม เพื่อศึกษาความพึงพอใจที่มีต่อการจัดนิทรรศการค่ะ
วิธีดำเนินการศึกษา หนึ่ง ศึกษาข้อมูลจากประชากรกลุ่มตัวอย่าง คือ ผู้ปกครอง ครู นักเรียนโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด
สอง โดยมีเครื่องมือ คือ หนึ่ง แบบสัมภาษณ์ สอง แบบสอบถามความพึงพอใจ
สาม การเก็บรวบรวมข้อมูลมีวิธีการดังนี้ค่ะ หนึ่ง ร่วมมือกันตั้งคำถามเกี่ยวกับธงผะเหวด สอง รวบรวมข้อมูลที่ได้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ สาม นำนำเสนอข้อมูลที่ได้โดยการจัดนิทรรศการค่ะ
ผลการศึกษาพบว่า หนึ่ง ธงผะเหวดเป็นสัญลักษณ์ในงานบุญเดือนสี่ ใช้ประดับเพื่อแสดงว่าจะมีงานบุญ สอง ปัจจุบันธงผะเหวดแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ ธงดั้งเดิมและธงประยุกต์
สาม ผู้เข้าร่วมนิทรรศการมีความพึงพอใจระดับมากที่สุด
ข้อเสนอแนะ หนึ่ง ควรมีการศึกษาสืบค้นเอกลักษณ์อื่น ๆ ของจังหวัดร้อยเอ็ด สอง ควรมีการสัมภาษณ์บุคคลในชุมชนต่าง ๆ เพิ่มเติมค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ